หนึ่งเทคนิคค่ะในการเพิ่มพลังงานให้กับตัวเองในทุกๆวันก็คือการตื่นเช้ามาค่ะแล้วมารับแสงอาทิตย์ยามเช้าทุกๆเช้านะคะหาเวลาเอาตัวเองค่ะลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วก็มาอยู่กับพระอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคที่ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเราได้อย่างดีมากๆเพราะว่ามันเป็นเทคนิคหนึ่งโดยเฉพาะเวลาเดินทางนะคะมาเข้าป่าแล้วมาอยู่ในจุดสถานที่ที่โอ้พลังงานดีมากเนี่ยค่ะต้องรีบจอดรถแล้วมารับพลังเพราะฉะนั้นวันนี้ทำให้ดูนะคะว่าจะต้องทำยังไงบ้างดังนั้นในทุกๆเช้าเมื่อคุณเอาตัวเองลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วมาอยู่ใน ที่โล่งๆหรืออาจจะไม่ต้องที่โล่งก็ได้แต่ให้คุณสามารถคอนเน็กกับพระอาทิตย์แสงอาทิตย์แบบนี้ได้หลังจากนั้นให้หันหน้านะคะไปที่แสงอาทิตย์เมื่อคุณหันหน้าไปแสงอาทิตย์เสร็จแล้วคุณก็เอามือฝ่ามือของเราเนี่ยค่ะ สัมผัสรู้รับรู้แล้วก็รู้สึกนะคะ ว่า ความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างจากนั้นกำหนดลมหายใจเข้า รับรู้ที่ปลายจมูกหายใจออกค่ะสัมผัสรู้แล้วก็นี่ยกมือขึ้นมาแบบนี้ คุณสามารถสัมผัสถึงไออุ่นนะคะแสงของพระอาทิตย์ที่มันสัมผัสมาที่ฝ่ามือ อนุญาตให้ตัวเองนะคะรับรู้ถึงพลังงาน แสง ความอบอุ่น ค่อยๆไหลผ่านมาที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง คุณจะสามารถสัมผัสถึงแบบยิบๆ หรือความร้อนนะคะที่บริเวณฝ่ามือสองข้าง และให้พลังงาน ของแสงอาทิตย์นี้ ค่อยๆไหลค่ะมาที่แขนทั้งสองข้าง สัมผัสรู้พลังงานความร้อน หรืออาจจะจินตนาการนะคะเป็นแสงสีทองเนี่ยตอนเนี้ย มืออุ่นมากเลย ค่อยๆไหลผ่านมือแขนทั้งสองข้าง ไหลลงมาทั่วร่างกาย เห็นแสงสีทองค่อยๆขยายจนทั่วร่างกาย แสงสีทองคือแสงของความ abundant ความมั่งมี คุณสามารถ อยู่กับอารมณ์แบบนี้ 5-10 นาทีนะคะในทุกๆครั้งที่รับพลังงานแสงอาทิตย์นี้ สัมผัสรู้ถึงแสงสีทองถึงความมั่งมีคุณรู้สึกอย่างไร รับรู้ จนทั่วร่างกายและถ้าในจิตของเราเริ่มรู้สึกโอเคแล้ว คุณก็ค่อยๆ เอามือลงแล้วก็อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็ค่อยๆกลับมานี่คือเทคนิคหนึ่งค่ะที่หวายทำต่อเนื่องเพื่อชาร์จ energy ชาร์จพลังให้กับตัวเอง อง และเมื่อคุณทำได้ เมื่อคุณมีพลังในทุกๆวัน โดยเฉพาะในช่วงเช้าเป็นเวลาที่สำคัญมาก วันทั้งวันนั้นคุณจะดึงดูดค่ะ แต่คนดีๆ พลังงานดีๆ สถานการณ์ดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ และถ้าคุณทำ1วันมันดี คุณทำ2วัน อาทิตย์หนึ่ง เดือนหนึ่ง ทั้งชีวิตคุณจะเจอแต่สิ่งดีๆ แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเอาไปทำกันดู เป็นยังไงพิมพ์มาในคอมเมนต์เล่าให้ฟังด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทาง เดี๋ยวจะเดินทางต่อแล้ว อนุโมทนาบุญด้วย อยู่จังหวัดเลย หนาวสุดๆ ตอนนี้ 10 องศานิดๆเองนะคะ เพราะฉะนั้นอนุโมทนาบุญและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ